เรื่องของกฎแห่งกรรม เราทั้งหลายพึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี้เลย ยากนักที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะต้องตั้งอยู่ในธรรมของมนุษย์คือศีลห้า และกุศลกรรมบทสิบจึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตที่เป็นมานี้ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะอันตรายชีวิตทั้งภายในภายนอกมีมากต่างๆ การที่ได้ฟังธรรมของสัตตบุรุษคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะการที่เปล่าว่างอยู่ไม่มีพระพุทธเจ้าเลยเกิดขึ้นในโลกยืดยาวนานนัก บางคาบบางสมัย จึงจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสักครั้งสักคราวหนึ่ง เหตุนั้นเราทั้งหลายพึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธเจ้าศาสนานี้เลย วิปัสสนานี้มีผลอานิสงส์ใหญ่ยิ่งกว่าทาน ศีล พรหมวิหาร ภาวนา ย่อมทำให้ผู้เจริญนั้นมีสติ ไม่หลงเมื่อทำการกิริยา มีสุคติภพคือมนุษย์และโลกสวรรค์เป็นไปในเบื้องหน้า หากยังไม่บรรลุทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ถ้าอุปนิสัยมรรคผลมี ก็ยอมทำให้ผู้นั้น บรรลุมรรคผล ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ ในชาตินี้นั้นเทียว โอวาทธรรมหลวงปู่เสากันตสีโล จังหวัดอุบลราชธานี มั่นใจไหมว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ถ้าท่านทั้งหลายใช้ชีวิตอย่างประมาท ทุกข์ใดๆที่ท่านได้พบเจอ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ที่ว่ามันแสนสาหัส ชีวิตหลังความตาย มันจะหนักหนาสาหัสกว่านั้นมาก กาลเวลาที่ต้องเสวย ก็ยาวนานกว่านั้นมาก ในวัฏสงสาร เต็มไปด้วยความน่ากลัว ที่แผดเผาสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ แต่เพราะว่าสัตว์โลกที่ยังไม่ตื่นขึ้นมา ยังหลับไหลอยู่ ก็ยังเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลงติดอยู่ในโลกของมายา ก่อการเบียดเบียนเพิ่มความหนักให้แก่ตนเองอยู่ร่ำไป ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ต้องเผชิญต่อไป มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้ามีคนที่เขามาเสนอว่า จะเอาหอกอันโตๆปักที่กลางอก จะทรมานขนาดไหน ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ วันละสามเวลา เช้ากลางวันเย็น วันละสามเวลา เอาหอกปักที่กลางอกในทุกๆวัน เป็นเวลาร้อยปี จะทุกข์ทรมานขนาดไหน แต่หลังจากนั้น ท่านจะได้รู้แจ้งอริยสัจสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ควรรับข้อเสนอของเขา โดยหอกทิ่มแทง วันละสามเวลาในทุกๆวัน เวลาร้อยปี แต่หลังจากนั้นจะได้รู้แจ้งอริยสัจสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ควรรับข้อเสนอ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ตราบใด ที่ท่านทั้งหลายยังไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้องพบเจอ มันทุกข์ทรมานกว่านั้นมากมายนัก และก็ยาวนานกว่านั้นมากนัก นั่นคือภัยที่แผดเผา ในวัฏสงสาร ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ส่งช้อนดินขึ้นมาเท่าปลายเล็บของพระองค์ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า เธอจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร ดินเท่าปลายเล็บของเรา กับดินทั้งป่าในมหาปฐพีนี้ อันไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุกราบทูลว่า ดินทั้งป่าในมหาปฐพีนี้ มากกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ฉันใดผู้ที่ได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เมื่อละจากโลกนี้ไป จะได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เท่าดินเท่าปลายเล็บของตถาคต ท่านทั้งหลายจะคิดว่า ท่านจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือ โอกาสท่าน เท่าดินเท่าปลายเล็บ เมื่อเทียบกับดินทั้งมหาปฐพี การเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็ยาก โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยิ่งยากขึ้นไปอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอุปมาไว้ว่า สมมุติว่ามีแอกไม้ไผ่อยู่อันหนึ่ง มีบ่วงอยู่ตรงกลาง ตกลงไปในน้ำ ไม่ใช่ในแม่น้ำนะ น้ำที่ท่วมทั้งโลกเลย โลกนี้ถูกน้ำท่วมทั้งโลกเป็นผืนเดียวกัน มีแอกอยู่อันหนึ่งตกลงไปในน้ำ ถูกคลื่นพัดพาไปในที่ต่างๆ แล้วก็มีเต่าตัวหนึ่ง ตาบอดทั้งสองข้าง ร้อยปีจะผุดขึ้นเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง โอกาสที่เต่าตาบอดร้อยปี ผุดขึ้นเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่งนั้น หัวคล้องแอกไม้ไผ่อันนั้นพอดี เป็นไง มันแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย ฉันใดโอกาสที่จะได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ โอกาสที่พระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้า จะเสด็จอุบัติขึ้นมา โอกาสที่พระสัทธรรมจะแพร่หลายไปทั่วโลก โอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ มีศรัทธาที่จะฟังธรรม ตามคำคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยากเย็นแสนเข็ญเช่นนั้น ปัจจุบันถึงแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว แต่พระสัทธรรมก็ยังดำรงอยู่ ทรงสอนมรดกธรรม อันล้ำค่าไว้ให้แก่ชาวโลก หนทางที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสาร พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้ มันจะมีสิ่งใดสำคัญกว่านี้ สิ่งที่จะทำให้ท่านทั้งหลาย เป็นอิสระจากวัฏสงสาร พบกับความสงบสุขที่แท้จริง มันจะมีกิจอันใดที่สำคัญกว่านี้เล่า หวังน้ำบ่อหน้า หรือหวังยุคพระศรีอาน โอกาสเป็นมนุษย์มันยากขนาดนั้น จะแน่ใจได้อย่างไร ว่าเราจะได้มีโอกาสพบ กับยุคของพระศรีอาน โอกาสที่สำคัญที่สุด มันคือปัจจุบันธรรมที่นี่เดี๋ยวนี้ นั่นคือโอกาสที่สำคัญที่สุด ที่จะฝึกตามคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อรู้แจ้งอริยสัจสี่ เพื่อหลุดพ้นจากวงจรของวัฏสงสาร เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นั้นเป็นสัจธรรม เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้น เกิดการตระหนักรู้โทษภัยของวัฏสงสาร ขณะมีชีวิตอยู่ เรา ได้ทำในสิ่งที่สมควรกับโอกาสที่ได้รับ ณ ขณะนี้หรือยัง ขอให้เชื่อเถอะว่า เราเคยตั้งเป้าหมายชีวิตมาแล้วนับไม่ถ้วน และขอให้เชื่อเถอะว่า ทุกเป้าหมายทุกความปรารถนาทุกความสำเร็จ ทุกความอยากมีอยากได้อยากเป็น เราล้วนเคยบรรลุมาแล้ว ก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น คงเหลือเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้น ที่เรายังไม่เคยบรรลุ นั่นคือเป้าหมายแห่งการไม่เกิดไม่ตาย เช่นนั้นแล้ว ถ้าชาตินี้เรายังตั้งเป้าหมายเก่าๆซ้ำๆเดิมๆ ชีวิตของเราก็คงไม่ต่างอะไร กับนิยายน้ำเน่า เราซ้ำเปลี่ยนแต่เพียงชื่อแซ่หน้าตา เสื้อผ้าหน้าผม แต่ทุกอย่าง ก็ยังวนเวียนอยู่ ในวังวนเก่าๆ เช่นนี้แล้ว การเกิดของเราคงเป็นการเกิดที่ไร้ค่า จงหยุดคิดพินิจใคร่ครวญ ด้วยสัมปชัญญะของท่านเอง อัตภาพความเป็นมนุษย์ มันคือสิ่งล้ำค่าอันหาที่สุดมิได้ ทุกวันนี้ท่านกำลังใช้สิ่งล้ำค่าที่ว่านี้ เพื่อแสวงหาสิ่งใดอยู่หรือ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ในศาสนาพุทธ ทุกคนทุกท่าน ในฐานะที่ท่านนั้น อยู่ในเส้นทางเดียวเป็นเส้นทางสายเอกที่ควรจะเป็น ในการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์สาธุ